ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน ค่ะวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะมาถึงคาบสุดท้ายแล้วอยากกลับบ้านหรือยัง อ่าถ้าอยากกลับก็ตั้งใจเรียนนะคะเดี๋ยวครูจะได้ปล่อยเร็วๆม สาม นะคะ อ่านักเรียนทุกคนรู้หรือไม่ว่าข้อมูลและสารสนเทศนี่คืออะไรเคยได้ยินบ้างไหม อ่าข้อมูลข้อมูลที่อ่าเอาสิ่งรอบๆตัวเราเลยทุกวันนี้ข้อมูลข้อมูลที่เรียนพบเจอมีอะไรบ้างลองยกตัวอย่าง อ่าใช่ค่ะ
รูปภาพครับ
อ่าใช่ค่ะ มีอะไรอีกบ้างคะ
เลข
เพลงอ่าใช่ค่ะเพลงเพลงเป็นรูปแบบของเสียง ค่ะ อ่าวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของข้อมูลและสารสนเทศนะคะ ค่ะข้อมูลก็คือข้อเท็จจริงหรือสิ่งที่แสดงลักษณะ ของสิ่งนั้นๆ เช่น คนก็แสดงข้อมูลก็อาจจะเป็นชื่อก็ได้ อายุก็ได้ส่วนสูงก็ได้นะคะหรือสิ่งของอาจจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ไม้อย่างนี้นะคะ อ่า อะไรอะไรอีก อ่าอาจจะอยู่ในรูปแบบของสถานการณ์เหตุการณ์ฝนตกน้ำท่วมอ่าอย่างนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะ ข้อมูลก็อาจมีหลายแบบหลายลักษณะนะคะแตกต่างกันออกไปแล้วก็ครูก็จำแนกมาให้สี่ลักษณะนะคะจะมีสี่ชนิดคือชนิดที่หนึ่งคือข้อมูลที่เป็นตัวเลข นักเรียน เคยเห็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขกันบ้างไหมคะ อ่ามีอะไรบ้างคะ เกรดเฉลี่ยใช่ค่ะ
เลขที่ครับเลขที่
เลขที่อ่าใช่ค่ะ
ราคาของขนมครับ
ค่ะใจเย็นค่ะ อ่า
เพื่อนครับ
เราจะสังเกตเห็นว่าตัวเลขจะมีสองแบบนะคะคือแบบจำนวนเต็มกับทศนิยมทศทศนิยมนี่ก็แบบที่เพื่อนบอกคือเกรดเฉลี่ยนะคะ ค่ะในรูปแบบต่อไปนะคะคือรูปแบบที่เป็นอักขระอักษรนะคะ คืออ่ะชื่อคนชื่อคนก็เป็นตัวอักษร อ่ะ ป้ายทะเบียนรถสังเกตเห็นไหมว่ามันเป็นเลขรู้ไหมทำไมถึงมันใช้เป็นเลขได้ อ่าไม่รู้ไม่รู้ใช่ไหม ที่ ที่ใช้เป็นตัวเลขได้เพราะว่าอันนี้ใช้เป็นแทนเป็นสัญลักษณ์ของรถคันนี้มีป้ายทะเบียนอย่างนี้ก็เลยใช้เป็นเลขมันจะไม่ซ้ำกันนะคะมันไม่สามารถนำไปคำนวณวิเคราะห์ได้ค่ะถ้าเป็นตัวเลขแบบเกรดเนี้ยเราสามารถนำไปคำนวณวิเคราะห์ได้มีอีกอย่างคือเบอร์โทรศัพท์อย่างนี้ไม่สามารถนำไปคำนวณได้นะคะ ค่ะชนิดที่สามคือข้อมูลที่เป็นรูปภาพรูปภาพก็มีสองอย่างคือรูปภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหว ค่ะภาพเคลื่อนไหวนี่ก็อยู่ในรูปแบบไหนได้บ้างคะ
วิดีโอ
วิดีโอ
สติ๊กเกอร์
อ่าสติกเกอร์ได้ค่ะ
สติ๊กเกอร์อะไรอ่ะ
อ่า อาจจะอยู่ในรูปแบบของทีวีเราดูทีวีอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็ภาพภาพนิ่งก็จะเป็นภาพวาดภาพถ่ายอ่าใช่ที่เราถ่ายกันบ่อยๆนะคะ ชนิดของข้อมูลอันสุดท้ายนะคะเป็นได้มาจากประสาทสัมผัสของเราคือจากการมอง การดมเสียงกลิ่นเอ้ย อ่าสัมผัสค่ะ
สัมผัสเนี่ยเป็นการเอาลิ้นไปสัมผัส
อ่าใช่ค่ะ รสชาตินี่มีรสอะไรบ้างคะ
หวาน
หวาน
เปรี้ยวหวานมันเค็ม
อ้าว ตั้งใจเรียนกันมากเลยเดี๋ยวบวกคะแนนให้ทุกคนเลยค่ะ ค่ะ อ่ารสชาติก็จะเป็นเค็มหวานเปรี้ยวอะไรประมาณนี้นะคะ กินก็จะกันแล้วเพื่อนลองสูตรได้นะคะกินอะไร อ่าเสียงก็ฟังเพลงฟังเพลงฟังดูหนังไปคอนเสิร์ตอย่างนี้นะคะ สัมผัสคือการเอามือเราไปสัมผัส สัมผัส หรือจะเป็นผิวหนังเราโดนสัมผัสก็ได้นะร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าร้อนเย็นอะไรเงี้ยค่ะ อ่าสารสนเทศนะคะ สารสนเทศคือข้อมูลที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้นะคะเรานำไปประมวลผลวิเคราะห์ผลให้ออกมาอยู่ในรูปแบบของสารสนเทศให้มันสามารถนำไปใช้ได้สะดวกมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะตารางความสัมพันธ์ก็คือข้อมูลข้อมูลของเราเช่นน้ำหนัก อันนี้ดีกว่าอ่าตัวอย่างนะคะเป็นน้ำหนักส่วนสูงไปวิเคราะห์ประมวลออกมาแล้วก็จะได้เป็นน้ำหนักปกติแบบนี้ค่ะ อ่ามีใครไม่เข้าใจไม่ทันไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ่างั้นต่อไปครูมีกิจกรรมให้ทำเป็นงานกลุ่มนะคะแบ่งกลุ่มค่ะวันนี้มากี่คนคะ
สี่แสนกว่าคนครับ
โอ้โห ทั้งโลกเลย อ่า อ่าแบ่งกลุ่มเป็นสามกลุ่มค่ะ กลุ่มละกลุ่มละสิบคนค่ะ อ่าฟังคำชี้แจงนะคะ ครูจะให้ทำกิจกรรมกลุ่มคือ ให้นักเรียนช่วยกันคิดข้อมูลที่เป็นข้อมูลกับสารสนเทศแยกกัน สามารถใช้โทรศัพท์มือถือช่วยได้ แล้วก็ให้เพื่อนในกลุ่มช่วยกันคิด ครูจะจับเวลาสามนาทีนะคะ ใครทำได้เสร็จเร็วที่สุด แล้วก็ได้มากที่สุด ถูกต้องที่สุด ครูจะบวกคะแนนให้ค่ะ ไหนกลุ่มหนึ่งคะ มีใครไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะคะ รายชื่อเขียนด้านหลังนะคะ
โอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นู่นเดินฝั่งนู้นต่อได้เลย
ไป
เฮ้ยให้เดิน
อ้าว
ช่วยช่วยช่วยหน่อย
ผมอยู่ฝั่งนี้ครับ
มีอะไรสงสัยไหมคะ
ไม่มีครับผมอยู่ฝั่งนี้
เอา มาช่วยเพื่อนคิดด้วยค่ะ
เลิกเก้าเพื่อนทำงานเพื่อน
เรียกมาแบบไม่มีเหตุผล
สารสนเทศเช่นอะไรคะ เช่นเกรดเฉลี่ยรวมห้าเทอมนี้เป็นสารสนเทศอ่าเป็นข่าวนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราประมวลจากไอ้นี่มาแล้วค่ะ
ข่าวข่าว
ช่วยเพื่อนคิดด้วยนะคะ
โอ้แนวอะไรเนี่ย
ไม่ได้บอกใครวะ
เฮ้ย
เท่าไหร่
ร้อยสอง วันเกิด
เอานักเรียน ขึ้นมาช่วยเพื่อน เอาค่ะเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีค่ะ
ต่อความยาว ผมยาวผมยาว ต่อ ต่อยี่สิบสาม
อ่านักเรียนหมดเวลาแล้วค่ะ เอามาส่ง ค่ะ ค่ะ นักเรียนยังอยู่ในกลุ่มเหมือนเดิมนะคะแต่เราจะมีจะมีเกมให้นักเรียนอ่าได้เล่นกันแข่งขันกัน ส่วนใบงานอันนี้เดี๋ยวครูจะไปตรวจแล้วก็ให้คะแนนแล้วจะมาแจ้งในสัปดาห์หน้านะคะ ค่ะพร้อมกันหรือยังคะ เรามาจะเราจะมาดูรูปภาพนะคะแล้ว บอกว่าสิ่งที่อยู่ข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่าเพิ่งตอบ อย่าเพิ่งตอบนะคะอย่าเพิ่งตอบใจเย็นๆใจเย็นๆอ่า เอามือลงก่อนค่ะเอามือลงก่อน เดี๋ยวครูนับครูนับหนึ่งถึงสามแล้วยกมือนะคะ หนึ่ง สอง สองนิด
โอ้ย
สาม
ซ้ำเลยเหรอ
อ่าเอ็มค่ะ
รูปครับ
บอกแค่อย่างเดียวนะคะ
รูปลุง
เห็นข้อมูลอะไรในนี้
ก็รูปลุงข้างบ้านเราไง รูปลุงข้างบ้านเรา
อะไร
ให้กูตอบว่าอะไร ข่าว
ข่าวอ่าใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นรูปข่าวนะคะเป็นข้อมูลได้ค่ะ
เอาข่าวอื่นมา
อันนี้อยู่กลุ่มไหนคะ
กลุ่ม กลุ่มมะม่วงครับอันนี้กลุ่มมะม่วง
เดี๋ยวครูบวกคะแนนให้ค่ะ
ได้จ้ากลุ่มมะม่วง
ค่ะอ่ายังยังมีเหลืออยู่ อ่าครูจะนับแล้วนะ หนึ่ง สองสาม เฟิร์นค่ะ ชื่อ ชื่อนี้ใช่ไหมอ่าใช่ค่ะเป็นรูปแบบของตัวอักษรนะคะ ค่ะเฟิร์น อ่าถ้าเราจะเนี่ยภาพเนี้ยทำเป็นสารสนเทศอะข้อมูลที่เรามีอยู่ในเนี้ยเราจะทำออกมาเป็นได้ได้ได้ว่าอะไรบ้าง อ่าใคร ใครจะตอบเตรียมนะคะหนึ่ง สองสาม พึ่งค่ะ ตำแหน่ง อ่าใช่ค่ะเป็นพลเอกนะคะ
เค็มเลยไหมเขาว่าเค็มเลยไหม
เป็นเป็นวิเคราะห์จากอ่าคำนำหน้า
รู้ไหมว่าคนนี้คือใคร
ได้ค่ะอ่านักเรียนวันนี้ ครบแล้วนะคะ สามข้อมีมีเฟิร์นมีพึ่งมีเอ็มนะคะเดี๋ยวครูไปบอกคะแนนในกลุ่มให้ ค่ะวันนี้ วันนี้เรารู้อะไรบ้างคะ ได้รู้อะไรบ้าง ข้อมูลคืออะไรคะ ข้อมูล อ่าใช่ค่ะเก่งมากค่ะ อ่าแล้วสารสนเทศล่ะคะสารสนเทศ อ่าค่ะใช่ค่ะ ค่ะ อ่าวันนี้นักเรียนก็เข้าใจแล้วเนาะว่า ข้อมูลและสารสนเทศคืออะไรนะคะสามารถยกตัวอย่างได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะ
อ่ะของคุณครูนุ้ยสุกัญญานะคะหนูใช้เวลาไป สิบสามจุดหนึ่งแปด ธงเขียวขึ้นก็หยุดได้ไม่มีปัญหานะคะเรื่องของเวลาก็ได้ไปเต็มเพราะว่าไอ้ยังงงกับกิจกรรมของหนูนะมันมันเหมือนมันไปเรื่อยๆเฮ้ยเวลามันมันก็หลายได้หลายกิจกรรมแล้วนะได้หัวเรื่องก็หลายเรื่องแล้วนะพูดไป ดูเวลาเฮ้ยมันยังแปดนาทีอยู่สุดท้ายคือทุกอย่างเพื่อนบริหารจัดการเวลาแล้วได้กิจกรรมเยอะและครบตามแผนเลยนะคะคะแนนก็เลยเบ้มาที่ห้าเมื่อกี้ ยาหยีแอบนับให้แล้วนะคะน่าจะไม่ต่ำแต่สี่สี่สี่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ นะคะเพราะว่ามีห้าหลายข้อเลยแต่ข้อที่ ตอนนี้หนูให้อาจารย์ให้หนูกลางๆไว้ก่อนก็คือการนำเข้าสู่บทเรียนของหนูไม่สำเร็จข้อนี้ไม่สำเร็จไม่รู้เพราะเพราะว่าประมาอยู่หรือเปล่ายังตั้งตัวไม่ติดแต่หลังๆเนี่ยมันเริ่มมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นน่าจะตั้งตัวได้แล้วความตื่นเต้นช่วงท้ายๆยังมีอยู่ไหมช่วงกลางๆเริ่มน้อยลงแต่ช่วงแรกน่าจะหนักสุดใช่ไหมเออแล้วหนูเป็นคนตัวเล็กเสียงเบาแล้วไมค์หนูก็จะอยู่ประมาณอย่างเงี้ยตลอดเวลาอาจารย์พยายามจะสบตาหนูเพื่อที่จะบอกว่าให้หนูยกไมค์ขึ้นมาอีกมันจะช่วยให้เสียงดังชัดเจนมากขึ้นน้องเป็นคนเสียงเล็กอยู่แล้วไงนะคะเพราะฉะนั้นพยายามใช้ไมค์ใกล้ขึ้นมาอีก นะคะทีนี้พอตัวเล็กเสียงเล็กแล้วช่วงแบบ สมมติเป็นคาบแปดของวันนี้แล้วเนี่ย เราเล้ากิจกรรมไม่สำเร็จก็อาจจะหนักนิดนึงแต่ทีนี้หนูถึงแม้หนูจะเกริ่นนำไม่สำเร็จเบาไปหน่อยตอนช่วงเกริ่นแต่ว่ามีกิจกรรมหลากหลายให้ผู้เรียนทำร่วมกันทุกคนมีส่วนร่วมนะคะก็คือแบ่งกลุ่มเมื่อกี้ได้กี่กลุ่มนะสามกลุ่มใช่ไหมคะสามกลุ่มทุกคนได้เข้าร่วมนะคะได้ทำกิจกรรมร่วมกันก็ถือเหมือนเป็นการทบทวนสิ่งที่ตัวเองสอนไปด้วยนะคะรวมแล้วเหรอเท่าไหร่ ห้าสิบเจ็ดเนาะ โอ้โห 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 ไม่รู้ มีมีสามอยู่ข้อหนึ่งนอกนั้นก็มีสามข้อหนึ่งมีสี่ สี่สามข้อนอกนั้นห้าหมดเลย PowerPoint ของหนูก็ชัดเจนมีทั้งภาพแล้วก็ ข้อความที่ชัดเจนมีใบความรู้ก็มีสีสันดีพยายามเพื่อนอาจารย์ดูนะว่าเพื่อนพยายามที่จะเก็บรายละเอียดเวลาคนรอบหนึ่งคนรอบสองสอนแล้วอาจารย์แนะนำอะไรไปเพื่อนก็เอาไปปรับแล้วก็พอนี่ของตัวเองรอบสามไงถ้าไม่มีสิ่งเหล่านั้นตัวเองก็จะโดนหนักกว่าคนรอบหนึ่งรอบสองนะคะอ่าก็ถือว่าทำได้ดีเลยในภาพรวมนะคะแล้วก็การใส่ใจผู้เรียนการเดินดูผู้เรียนทั่วถึงอ๋อของหนูมีอยู่เรื่องที่โดนไปได้สี่ก็คือเก็บเหลือแค่สี่นะคะตรงนี้ก็คือการควบคุมชั้นเรียน ทำไมโดนหักรู้ไหม ทำไมโดนหักคะแนน เกิดอะไรขึ้น ใช่เพื่อนเสียงดังดังเพราะอะไรไม่ได้ดังเพราะเพื่อนคุยกันนะแต่ดังเพราะเวลาหนูให้ตอบคำถามหนูจะไม่ตั้งกติกาให้ชัดเจนว่าจะจะทำแบบไหนถึงจะตอบคำถามตอบเลขที่หนูสุ่มเองเลยไหมหรือว่ามือจับหูเหมือนที่บางคนใช้อะไรเงี้ยเพื่อให้สัญญาณในการตอบแต่พอหนูหนูทิ้งคำถามปุ๊บผู้เรียนก็ยกมือหรือว่าส่งเสียงตอบแข่งกันมันเลยทำให้เกิดความวุ่นวายแล้วก็อีกรอบหนึ่งตอนที่หนูแบ่งกลุ่มก็เกิดความวุ่นวายเกิดเสียงดังขึ้นอยู่ช่วงหนึ่งนะคะนอกนั้นโดยภาพรวมในการสอนของหนูครั้งนี้นะคะตัวเล็กๆเสียงเบาๆแต่ก็ได้คะแนนไปไม่เบาเลยนะคะขอให้รอบสองทำตั้งใจทำให้ดีกว่านี้นะคะแล้วไม่แน่หกสิบอาจจะเป็นของหนูก็ได้นะคะอ่ะมาเอาใบคะแนนไปรวมค่ะ